อันเป็นล้านพุ่นล่ะ
ครับ ให้พี่น้องคุณผู้ชมเมืองบรรยากาศ ที่ศาลปู่ดำครับ
อะไร
วัดป่าบ้านเรา
กินอะไร
ตำบล
ไม่รู้
แค้นใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้
บ่รู้
พี่น้องมาจาก
กินไหนอิ่มมาคักนี่เดี๋ยว
หลายหมองครับ
ทุ่มลัด
แล้วก็มีผู้ใจบุญเนาะมื้อนี้เพิ่นมา เอาข้าวปุ้นมาถวายปู่ดำแล้วก็มาเลี้ยง พี่น้องอยู่นี่แหละครับ
เพิ่นมาจากขอนแก่น
นี่ครับ คุณแม่กำลังสดขออนุญาตถ่ายตอนสดให้มึง ว่าสิแซ่บส่ำใดสินัวทั่วทีปส่ำใดครับ
แซ่บนัวค่ะ
ทัวทีบ
นัวทั่วทีปครับ
คือสองนั่นแหละ
นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้ คุณแม่มาจากไสนอครับ
มาจากบัวใหญ่จ้า
โอ้พี่น้องครับ บัวใหญ่นี่จังหวัดนครราชสีมาเด้นี่
ค่ะ
ปาดมาไก่ก็เฮาตน
นี่ครับ บัวใหญ่ครับพี่น้องคุณผู้ชม
อันนี้ถามทางมาสุดทางรถเลยนี่ของตามาเลยแม่
ไกลบันไดก็ตั้งใจ
ครับ
คือร้ายพระเจ้า
บ้านบ้านถือหลายดอกงวดหนางมันถือหลาย
อืมเดี๋ยวขออนุญาตยับเข้าไว้ใกล้เพื่อนกันได้ว่าข้าวว่าถึงแน่อยากยับเข้าใกล้เราได้บ่เนี่ย
อืมยับเข้าไปพุ่นไป
มาจากอำเภอบัวใหญ่เนาะครับ
จ้า
จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
โชคลาภงวดว่าหันกันใครอยู่ตัวครับ
บ่ตั้งได้หลายดอกได้ห้าร้อย
อืมครับ
ห้าร้อยเงินถือลอตเตอรี่สองใบ
มา
คุณน่ะ
นั่นครับ
คิดออกมาไหม
คิดหยัง
คิดว่าเราถืออันห้าร้อยเงินไปเท่าใด
นี่เด้ผู้เชี่ยวชาญใช่หรอ
บาทละ
สามหมื่นห้า
บาทได้เจ็ดสิบ
สามหมื่นหาต้นจ้า
ไปตะนี
นั่นครับ
สองใบพุ่นน่ะ
แล้วก็ลอตเตอรี่อีกสองใบครับ
ลอตเตอรี่สองใบได้เด็กลางอันสองตัวนั่นล่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่สี่พัน
ได้เลขอยู่นี่บ่ครับ
เอาจากนี้เลยค่ะ
ครับครับครับ
เอาเบอร์โทรอาจารย์
งวดหน้า จังคอยขออีกก็ได้มาซอย ต่างกุฏิซอยเพิ่น
ครับ
นี่ก็ได้มาได้มา กับบ่หลายปานใดล่ะเนาะมันถือบ่หลายก็ได้มาสมสมกับถือนั่นล่ะ
ครับ
แต่ทำบุญทำทานน้ำเพิ่น นั่นล่ะ
ครับ นี่คือบรรยากาศในมื้อนี้ครับ พี่น้องคุณผู้ชม
แค่ใบข่อยกินมาเหมือนเด้นี่
เก่งกินอะไร
เพชร
อุกาสาวาทามิพันเตข้าพเจ้า ขออาราธนาพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง พระศรีรัตนตรัยแก้วและสัมมานาจารย์ ครูอาจารย์เดชะบรมโพธิจักรวาลมณีวาเจ็ดเก้าของข้าพเจ้า ผู้จัดตั้งนมัสการเชิญพระพุทธองค์ทรงสุข อภิโลมพระกรรมฐาน พระธรรมมวลทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบทั้งพระไตรปิฎกกองใจพระเตมีพระมหาชนกพระมโหสถพระโพธิสัตว์ พระพุทธสิงห์พระอินทร์พระพรหมพระยมบาลพระจตุโลกบาลเทพนาคในน้ำบาดาลในขอบจักรวาลทุกๆที่ ของพระแม่ธรณีพระแม่โพธิแม่คงคา ภูมิเจ้าที่ภูมิตายายที่อยู่ณที่แห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ที่นี่และสากลโลกนี้ข้าพเจ้าชาวเมืองสายลำพึ่ง มาการนี้มาด้วยคำเชิญมาการนี้มาด้วยคำเชิญไม่ได้มาเลยพลการ ลูกศิษย์ลูกหาได้นำขันห้า ขออาราธนาข้าพเจ้ามาที่นี่ ที่ภาคครูนำทางมา ถ้าข้าพเจ้าและลูกศิษย์ทั้งหลายทำสิ่งใดไม่ถูกไม่ควรกับภูมิเจ้าที่ภูมิตายาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ ก็ขอให้โอโหสิ แล้วขอจงเปิดทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาขอบุญขอบารมีข้าพเจ้าพึงเห็นแล้วว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่มงคลเลิศ มีขุมทรัพย์มากมายจากในบาดาล ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงปู่ทรงศีลทรงธรรมที่อยู่ที่นี่จงเปิดทางให้ข้าพเจ้า และลูกศิษย์ทั้งหลายผู้มีใฝ่จิตศรัทธาศรัทธาในพระพุทธศาสนา ขอให้เขาสำลิดสำเร็จโดยพันมาลันทันใจสมดังใจหมายอโหพุทโธ สมดังใจคิดอโหธรรมโมสำลิดสมใจอโหสังโฆมารวยเร็วไวฉับพลันทันใจพระวันตุเม
นั่นคือว่าสิตัวเอ้านั่นปั้นเนี่ยก็ขายแสดงว่าเพิ่นได้นะ
หวยยังไม่มีเหลือ ทางพลัง
เอาโทรศัพท์เดี๋ยวมาถ่าย โทรศัพท์ถ่ายในโทรศัพท์
เห็นตัวใดครับ
เป็นเป็น ห้าแปด
ห้าแปด
ห้องนี้ก็
แม่เห็นตัวใดแม่ เห็นตัวใด อ๋อครับ
ตัวคุณเลยนะ
เดี๋ยว
พี่น้องคุณผู้ชมก็ ลองซองเมืองนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันครับ พ่อได้เป็นแนวทางครับ
เนี่ย ทั้งสองหม่องตัวเดียวกัน
ตัวใดครับ
ห้าแปดค่ะ
ห้าแปดเด้อ
นี่คุณเกียบนี่ก็เบิ่งแม่นคัก
เพราะว่า
ไปหม้องใดก็ได้
ขอขอเลขเล่าเพิ่น
ผู้นี้บ่ผู้นี้บ่มึงแม่น
ตัวนี้ล่ะเบิ่ง
ขอเลขเล่าเพิ่นมื้อนี้มื้อนี้เลขเล่ามัน
ครับ
ก็เลยขอเล่า ขอลาวห้าแปด คือตอนนั้นเข้าไปให้เล่าถึงข้างล่างข้างบน
มากเสียงยามแลง
เพราะว่าตอนมันตอนเจ้าเขามาจุดธูปตอนแรกไหมเลขแปดตัวมันใหญ่ขึ้นตาผมเลย มันเห็นเอง เลขแปดมันสะท้อนนี่กับแปด
เป็นทางน้ำเป็น
แค่ไหนนั่นน่ะอย่ามาอย่างนี้ชัดเลยเลย อันนี้คือชัดมอง